ซสวะขึ้นมาพี่น้องไงเนาะโอ้ยเอาเอาเป้นไม้อันกระ้าในี่บ่ใไทนี่โอ้พี่น้องไงเพิ่นเอาไม้กระผาาเก่าอันเถียงเก่าเพิ่นมาใส่กลางค่ำกลางคืนก็โอ้ยบาดระแวงแล้วยันตกแล้วอันนี้เนาะวอยละผ้ากันนอนเพื่อมานี่เลยเนาะเออว่านี้ ม, ừng, ม ừng ha, ึงมึงเห็นพ <i> ี đây đây. Oh, oh, oh. ่น้องไงพากันตื่นแก้ขี้หงกขี้ตาออกมาย่างออกมานี่เป็นซอดปุดต้งตารางเลยได้หนิเนาะยังโบ้ได้เรอได้พี่น้องไงโอ้โอ้เกิดโบ้ได้นั่นบ่อ้ายโบ้ได้หาขี้หาคลองบอขึ้นไปนอนเลยไอพี่น้องไงโบ่ได้ถืออย่างเลยบ่ได้ถือที่ถือคลองอย่างเลยเนาะมันเอาชีวิตตัวเองก่อน วีมากพี่น้องเอ้ยมาโตเนาะอ่าหนึ่งสองสามสี่หา้าหกหกแผน่นเนาะอ่าลมเย็นจ่อยจ่อยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บรรยากาศแบบซึมซึมซลืซซอเนาะคนกับสีเสารนน์นอยดนึงพี่น้องเอ้ย <c ười> อากาศเย็นเนาะมื้อนี้ปาสี่หอดเดือนสามเลยพี่นอ้องเอ่อตะกี้คิดว่าส่งสี่หอดเดือนสามเนาะอันนี้ว้าเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย จิกหัวจิกหางกรบปุยย่วะสันเอ้าพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นเนาะเพียงเนาะมานําเสนอโตอยู่พี่เด้อมื่อนี้บ้านนาแพกหน้าบ้านเฮือนซานของทางเอ้ยแต้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพิ่นกิ่งกลางโทรหาว่าจันว่าสันโอ้ยว่าสันเบาอ่าสิได้พากันอุ้มโยกขึ้นเฮือนดังไม่ได้ได้ว่าสันผลทำแล้วก็ลมพัดผักกาดปิวไปเพดแล้วว่าวะสันพี่น้องเอ้ยอ่าผากันขึ้นไปรับไปนอนได้ได้เฮือนคือยังบ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเออ เอา้าพี่น้องไยก่อนที่เขาไปบึงไปส้มอบครัวของเ e นะอเยแ็บเนาะก่อนอื่นกะกบถักทายสบายดีดยเ้อพ่อแอ่พี่น้องเนาะหมูเพื่อนกันบัดสุขสุคนพี่น้องไงเนาะ,ะที่เขามาครับมาชมอยู่ในตอนนี้เนาะกัะสุดกายสบายใจกันบัดเด้อพี่น้องเนะ้ะเนาะมือนี้เราจันการมุ่งตรงขึ้นมาทะดีทะดีสู่ล่มขึ้นมาพี่น้องไยเนาะมาวีแวงน้ำใจพี่น้องไยเนะาะมือนี้เพราะว่า งบะเบิดพี่น้องไงอ่าหาใส่กระโบมีวัดสนเนาะอ่าวัจันทร์ก็เลยเอางบของทางเม่นันสิริพี่น้องเไยจันททุยเนาะเป็นอยู่ทางควงไทยเม่เป็นผาแห่งวัจันทร์นั่นซื้อเข่าคลองเนาะขึ้นแจกจ่ายให้พี่น้องชาวเมืองเซปูนเพื่อแหละพี่น้องเไยแต่ว่าเนาะทางวัจันทร์คิดเห็นเฮือนหลังนี่ยังโบหุ่มโมโหวัดสนพี่น้องเไยก็เลยแวงมา ซื้อผักจาจมือหนิบัตรหนึ่งพันบาทผู้ดีพี่น้องเไยเนาะกะวางว่าสิได้หุ่มได้ห่อให้แเรารับเรานอนอุนอ่นๆเนาะพี่น้องเนาะเอา้าพี่น้องไงบอกว่าลายยากร่างคลิปนี้กะเข้ามาอัปเดตเบิ่งอีกก่อนเป็นที่ได้บัตรสันเนาะคือว่าพากันขึ้นไปรับไปนอนแหละพี่น้องเออแล้วกะด้วยความฝนตกมือหนิเนาะน่าสิผนหัวใช่หัวเออในเนืองมันมีหลังคาเลยก็คือสซีดีกว่าอยู่กระตุ๊บยูบัตรสันพี่น้องเไย เอาเข้าไปเบิ่งไปชมน้ำกันขาดอย่างเนยมือนี้พี่น้องเลยไปนเนาะพี่น้องเลยลมพัดเย็ยนจ้อยๆทะลุทะลวงเน,งนาะหนาวถึงซ่วงพไปแล้วยามคำยามคืนนี่พี่น้องเลยเออเอาแต่ภาพมาทางที่บาทที่นี่พี่น้องเลยเนาะหน้าบ้านเฮือนซานของทางเอื้อยเพิ่นโอ้พี่น้องเลย เห็นเพิินกินกังโทหาทังวัจันมือนันว่าขึ้นมารับมานอนเด้๋ยวว่าสันนอผลหำหัวว่าสันพี่น้องเลยห่วยเพ่อนคือยังบุทงบบเล่อก็ขึ้นไปนอนเนาะว่าสันเนาะเออเอาดูเบิ่งพี่น้องเลยเพิ่นได้ยังแน่แล้วอันนี้เนาะว้าวยังบบหุ่มโบห่อได้พี่น้องเลยแป้นบบพ่อเนาะมองทะลุทะลวงเลยพี่น้องเลยพี่โอ้โตเอตะลุมตะลาง เป็นจังไดพี่น้องเลยเนาะมาเบิ่งมาส้มก่อนมนื่อนี้เพื่อนกับเอ้มเพนเอ้มพาแล้วพี่น้องเลยบางส่วนเนาะแต่ว่ายัางบบหุ่มบมบหอผักกาดที่วัจนซื้อมาให้เพื่อนรอบก้อนนั่นแหละซีมเมนละม้างเอาจากกระตุ๊บหลังนี่ขึ้นมาใส่ก้อนอันนี้พี่น้งองเลยพอได้ส้นได้เศร้าเสีน,น,สนเนาะเป็นจังได้เสพี่น้องเลยเฮ็ดเป็นเออเติร์ดอยู่บ้านนี้เนาะอ้าวพี่น้งองเลย แม่เราอุปโยกกันขึ้นไปรับไปนอนได้จักมือแล้เด้อันนี้เนาะอ <c oughs> มาเบิ่งก่อนพี่น้องมาทักทายสบายดีทงเอ้ยเพิ่นก่อนเนาะออสบายดีเด้อเอ้ยเด้อสบายดีเนาะสบายดีบำสบายดีอ้ายเด้ออ้ายเด้อสบายดีสบายดีน้องล่โอ้ยหนาวเนาะมื้อนี้ป๊าลมพัดบินเย็นจอยจอยพี่น้องเอ้ยเนาะ,นะ เออโทรโทรลองเบิ่งบ่ว่าสิติดบอฮึ่มพี่น้องไงเนาะเอ่อติดติดอยู่เนาะอ่ามันโมเมนต์ไม่แต่โคตรได้พี่น้องไงเนาะคนก็ใส่งานได้อยู่ได้เนาะเออพี่น้องเออพากันเฮ็ดยังอยู่มื้อนี่พากันนั่งแย่งเฮือนโมแล้วนี่แหละเนาะอ่าเป็นนี้ได้คือว่าพากันขึ้นมารับมานอนได้จักมือแล้วเอ้ยนี่ ມ <c oughs> ື Ə, ້ຝົນຕົກແຮງໆແມ່ນບໍ່ເອີຊິໄດ້ຫາຄືນແລ້ວປາໂຕເອີເຮືອນບໍ່ແລ້ວກໍຂຶ້ນເດເນາະເຮັດອີ່ໃດມັນບໍ່ມີມົງສົນເນາະມັນໜາວກໍບໍ່ປິດແດ່ຕິດກໃນ້ອງວິງນ້ອງບາງເດ່ກັນດບນນີງບແລ້ັງບໍ່ງບໍຢູພນອງທາງນກພ່ນຍັງນາແຍັງບລີນນອງ เออใส่ใส่อีหลานพุ่นน้อยสุดดิไปทางใดเลยอยู่ทึงบ่หนาวนาะมื่อนี่เนาะพอดีมื่อนี่เราเบ้าเขาถามเนี่ยเสื้อที่เราเบ้าเสื้อมาให้นั่นไปทางไหนบ่เลยแหละบ่อย่งอยู่บ่พอดีพอที่เพิ่นซื้อมาให้นั่นเพิ่นถามว่าทุกเจ้าก็บ่เห็นใสยิ่งเทือเนาะเออเพิ่นบ่เห็นใสแตเพิ่นโอ้ยประสาน ข่อยซื้อบ hum ่แม่นเพิ่นเอาไปทิ่มแล้วบ่จักล่ะวะเนาะเอาไว้อยู่เนาะเอาไว้ใส่เวลางานบ่คือเพิ่นบอกว่าอยากใหุ้เจ้าใส่โดหลเอ้ยใส่ให้เพิ่นเบิ่งอ่าเดี๋ยวเพิ่นสิซื้อให้อีกวซั่นเนาะมื้อหน้าใส่ให้ให้เพิ่นเบิ่งนี่เด้อเออดคนเด้อเนาะเอ้ยก็ซื้อให้อยู่มื้อนั้นกยังอยู่บ่ของเอ้ยกเอ้ยยังอยู่เนาะเออแต่ว่าแพงไว้เนาะ โอ้ย <laughs> <laughs> <oh> พี่น้องเงยุงลายบัดกี่ขั้นตบมันเปื่อนเนาะอยู่น้ำดินน้ำดอนเนาะนเปื่อนไว้พี่น้องเงยไปสภผ้าระบาขึ้นเบื้องแน่มันโมหุมโมห่อมุงได้เฮือนเจ้านี่พี่น้องเงยน้องวิ่งน้องบันเบื้องขันพี่น้องเงยเนาะโอ้ยปู่พี่น้องอพอง่อง,ง่ายๆนี่ ยังได้ประมาณอ่า70%นี่แหลพี่น้องเอ้ยเนาะไม้เส้นไม้ยังก็ยังบ่มีอ่าไม้แบบพนักที่ยังก็ยังขาดพี่น้องเอ้ยอ่าหลักๆก็คือแป้นเนาะโอ้ยเบิ่งขึ้นญาตญาตขึ้นเบิ่งนี่เล่ะเด้อขึ้นเบิ่งเฮือนเจ้าแน่พี่น้องเอ้ยอ่าอึบสวะขึ้นมาพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยเอา เอาเป็นไม่อันกระพากนี่บ่ใส่นี่โอ้พีน้องไงเพิ่นเอาไม่กระพากเก่า nah อันเทียงเก่าเพิ่นมาใส่กางค่ำกลางคืนก็โอ้ยบาดระแวงแล้วยันตกแล้วอันนี้เนาะไว้ละพ้าพักกันนอนเพื่อมานีเลยโอ้ผี่น้องไงมองทางท่ายกัทลุปูโปงมองทางขัวกัทลุปูโปงเนาะ ลมพัดเย็นจ้อย,อยพี่น้องเลยตายเ็จังได้เลยอีหล่ะอันนี้โอ้โหเกือบล้มนะฮั่นพี่น้องเลยขอโทษเด้อบ่าวขออาย่งางเบิ่งเลยเด้อเด้อพี่น้องเลยอันนี้แป้นเพิ่นกับคันเอาปูไว้พออันนอนก่อนเนาะมงอีล่ะว่มงเจ้าน่ะด๋อยเฮ้ยเอพี่น้องเลย <laughs> เย็นช่ำเนาะลมพัดตึงๆเข้ามาหนีอือโดยเลย,ยโดยพี่น้อง,งเลยความคิดของบาจันตะกี้ก็ว่าสีเฮ็ดกั้นห้องให้น้องเพินะ่นเนาะให้พ่อกันเมย,ย้อนห้องนึ่งน้องๆพิน่นนอนห้องนึงสนาพี่น้อง,งนะเลยเนาะว่านี่ม <im it> ึงมึงเห็นพี่น้องเลยพากัน,นตื่นแก้ขกี้หูขี้ตาออกมาย่างของอมานี่มันสดปุดตรงตารางได้นหะ่เนาะ ยังบ่แล mm ้วเด้พ hmm. right? mm ี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ตอกบ่ซะนโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอ้สร้างเพิ่นไปทางใดลนี่อืมมันบ่มีแนวเฮ็ดเพิ่นก็เมื่อ้เนาะโอ้พี่น้องเอ้ยเอยังขาดลายเบิดเท่ากับเบิดเลยเนาะทงแป้นังหยังนี่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ไม้เนเนาะเนแล้วก็ นี่ระเบาก็ได้ซื้ออันภาการาดเด้อมาให้เด้ดอหกเพนขังน,นี่แล้วพี่น้องเลยเนะาะไอ้ขังให้มันหุบมมันห่อก่อนซะเนาะ<ด>ภายนอกนี่พี่น้องเลยไอ้<ด>มันหนาว<ด>นเ,าเ,าเ,าเานาะ<ด> <laughs> เอาเอาเอาซัมมีทก่อนเนาะแป้นเนี่ยเดี๋ยวจะยังว่ากันอีกพี่น้องเลยตาย<ด>เห็นว่าซุมเจ้านอนคิดว่ามันหุบม,มันหอ่อเ<ๆ>พื่อจะได้อันนี้เนาะ<ด>อันนี้ย่งอยู่พี่น้องเลย ไปไปไปลงมาตารางพี่สันนี่แหละโอ้ยอย่างกระบาดระเวงพี่น้องเลยอ่ไม่กระพกักเย็นมันลุลงไปนี่เพราะแห้งนี่โอ้ยตายตายตายโ,ยโดยพี่น้องเลยเอามิต่วาเมื่อนี่ยันทางบาจันทร์เอาไม้เอาอนาผักกาดมาให้อายเ,าเนาะ พกแผ่นเป็นห่วงซุบเจ้านี่แหละอันบาจ,จันกระด้พี่น้องเลยเลยบีแวงเอางบส่วนขึ้นไปเนื้อนั่นสือ่อปากตาตดมาให้เนาะอันมแจ่ว่าไอ้นั่นเตียนให้เพิ่นร้อยเป็นไรตั้งเลยเล้อมันจังมันจังถึงทึงเนาะอันนี้ไอ้แบบว่ามันบุพเพเลยก็เห็ดควงเอาเนาะเห็ดนอนเอาไอ้เพิ่นกระด้พี่น้องเลย เออตัเห็ียดไม้เส้นมันยังไม่ได้นะเออต้องต้องตอกเส้นกอนนอ่อนเนาะก่อนเทาสิตอกอันนี้ใส่เขาต้องมีไม้เส้นก่อนได้ออกกั้นโพดีนอนก่อน,ออนเนดี๋ซื้อเนาะตายครับอันนี้พี่น้องเลยดีทาบบาว่าผลบัตกแหง้งเนาะโอ้บัแห้งก็เปียกเลยเออเปียกว่าอีหล่ะมือหนังเฮือนเจ้าโอ้ มาสิกันหงกันห้องให้นี่แหละพี่น้องเลยเนาะแต่ว่ายังขาดดาหยางอยู่ทำเมื่อยก็พอเป็นมาเดิโอ้ทงในทางนอกหมู่พอกอย่ามั้นเออหมู่พอทางนอกทางในก่อนพอได้นอนเนาะพอได้นอนอันนี้เรานอนบ่าระแวงอยู่ยันเดี๋ซอดตรงตารางพี่เล็บปีน้องเลยมองเดี๋ยทะลุปูโป่งไปเลย เเาา้แป้นพื้นเนาะเป็พื้นนะ่กกันตอกะชีอันนั้นบ่อมันปกกันอ่ะเพื่อนเอานี่ได้ใส่เนาะห้องเออ้ยยันหน่อยเขามันเด้งมันเดือดเด้งดังไหมเนาะไม่กระพากไม่ไม่กระพากมันคือป้นไดมันโมเมนต์แป้นไอ้เพื่อนแก้ไขก่อนหน่อยเนาะมันปุ่มแป็นมดวนอีหน่อยให้มันตรงกว่านี้ โอ้ย oh, โดยพี่น้งงองเไยแท้ความจริงแล้วนี่แบบบ้านเพิ่นนี่มันกะงามเลยพี่น้งงนองเไยเนาะแต่เห็ดห้องเห็ดประตูออกสองห้องสองสระเก็ทั้งนี้ก็เห็ดเป็นไม้พนักนั่งคอยคนเนะาะถ้าไมมมันพวงมันพอฮะน,นะพี่น้องไงทั <c oughs> ้งผู้ไดกระต่ายอืมกรไรลงแบบพุ่น <c oughs> oh, โอ้ยตายตาย,ตายเอาแป้นเลยนะเห็ดกระต่ายเอาเป็นนี่เลยอ่าเปเลยเาวเลยนะโอ้เห็ดเป็นเป็นลายปีเลยโยเป็นัานแหละมันกะงาม อันนี้มันแก้ไขก่อนเนะาะเห็ดยังได้ใชพี่น้องไงมันง,นงบบ่พอเนาะไปเสมอหนี้ทางประจันจรรแก่ผักกาดมาให้เพราะว่าเป็นห่วงและมันหนาวชงชีนอนหนาวซะอ่ะสัตวอ่าก็เลยแต่ตว,ว่ายังชีมากออกไม่อยู่เนาะไนนะอ้เนาะเออเห็ดกั้นห่องให้นอ้องเพิ่นน้ำได้อไงเด้ออ่าโบเห็ดลุเห็ดรวงกันต้องมีห่องนอนให้น้องอ่าบิ่งน้องว่างน้ำพี่น้องไง ฮกผ่นเราจันซื้อมาเมื่อนี้แผ่นนานาเลยพี่น้องเไยเนาะ,ะพี่อเออวันมันคำว่าย่างบุพเพกะยังบุรายดอกบาทนี้เนาะเออขังขังขังเบิง้งไอ้สร้างเพิ่นมาลองพากันเฮ็ดเบิ้งอีกพี่น้องเไงไอ้เนาะ,ะหนุ่มหน้าน้ำเนาวกับโบปานพี่น้องเไง มาเนาะโอ้เพนนักเด้เนาะเพนไม่นาเด้เพนเห็ดมากนะเ้นนเตลอเนาเยพี่้องเลยเออลงมาหนีก่อนเนาะปุ้ปอุ้ปอุ้ปอู้ทเออตากแดดไปสักแดดสอแดดก่อนเอห็มันให้มันเหี่ยวก่อนนี้ัยังนักอยู่วัวสั่น โอ้ยเนาะอันอันตอนเจ้าขึ้นนี่กับบัวดีนั่นบ่อยบ่ได้หาที่หาคลองบ่ขึ้นไปนอนเลยไปนอนเลยไอพี่น้องเลยบัได้ถืออย่างเลยบ่ได้ถือที่ถือคลองอย่างเลยเนาะมันเอาชีวิตตัวเองก่อนอึ๊บป้าท้อพี่น้องเลย ควมหมูนี่เนี่ยเราก็ได้พี่น้องไงเนาะจะเช็ดยังไงถือลายกับตัวเองบริมีบ่งนอนซับบาฉัน,นลมผลตกหัวสชือหัวอยู่มือเน่นอยเนาะปุ๊บตัวเอาโอเคพี่น้องไงพกผพนเนาะแต่้อ้ายเ่น สั้นขึ้นก็คักกะคือสีหุ่มสีห่อโยบาดนี่อ่าภายในของเรานี่ยเพื่อสั้นอ่าแต่ว่าเราต้องหาไม่เส้นไม่อย่างนั้นมันสะก้อนเนาะโอ้ยตายตายพี่น้องเลยเอานับไปเอากระต้มขนมมาให้น้องเพื่อนกันอ่โอ้ยพี่น้องเลยเนาะกระบปากระเป๋าทางครอบครัวของเอยแตบเพิ่นนี่เนาะยังบ่หุ่มบ่ห่อจักเทื่อนอ่าไหมกับขาดกาสั้นพี่น้องเลยเนาะยังบ่ทันได้ มีครบอยู่เราก็ว่างเผนไว้ดิบดีอยู่พี่น้องไงยว่าสิเห็ดบันไดลงมามงนี่แหละว่าสันเนาะแ้วก็ไม่พะนุงพนักคันนี่ก็ถือว่าเห็ดองต้องอยู่แล้วแหละพี่น้องไงทำมันเร้วเนาะอันนี้ก็ยังโบเข่าที่เข่าทางแต่ว่าขึ้นเฮือนขึ้นซ่านก็บบได้เอาบ่ได้เส้นอียงมาขึ้นเลยเนาะเห็ดนี้ได้เสพพี่น้องมันก็มั่งค้างคาเนาะเอออจักซีว่ายังไดอันนี้ก็ได้ อ่าเพราะว่าฝนตกมือนั่นแห้งยีดีบ่อยอะมั้งนี่แห้งเหรอเบียดกันเลยอ่ะเรียดฉินไม่ได้นอนเลยไม่ได้นอนบอกอย่างเอ้นปวดนั่งขานังล่งนั่องหนั่งมานั่งมาหนังเฮียงเมย์ผิดตหมครับได้เขาเลยพาอุปยุกกันตัดสินใจขึ้นก้อนเนาะเอาผ้ากระพากไปพี่ง่ายขึ้นไปปูก้อน เหตุนี้ได้สามปีนั่งเลยไม่ได้ถือหี่หดคลองลืมไปเลยตัวะนะน,นั่นเนาะเอาส่วนลูกเต้าให้มันน็อตลับนอนจะกอนหัวสั่นเขาล้มเราวานเลยเนี่ยไม่ดมได้หัวว่อบวนบึงเกิดคือสิองนี้ห้องหัวอยู่บึงนี่เนาะทางนอกพี่ไม่ได้หัวว่ได้หั่นยอนึ่งนาอยู่ทางถึงเนาะ โอ้โหพี่น้องเลยเพราะวอแล้วนี่ใบซื้อเนาะอันนี้เนาะยังสีได้แกะไม่อยู่น้อยเนาะถ้าว่าเวลาไอ้อันสีอ้อมกะเฮ็ดเป็นสองห้องเลยเด้อกั้นห้องกลางนะกั้นมุมกลางนั่นให้น้องคนนี้ถ้าว่าแล้วนั่นกับตัวน้องๆคนสามคนให้นอนห้องนึงเนาะ หัวมันกระข่วงอยู่พ um ี่น้องเลยเดี๋ยวจังคอยเป็นคอยไปเนาะมือนี่อาจาร์ก็เอาผักกระจาดมาให้แล้วก็กับขนมอี่แหละพอได้ให้ชมเจ้าขี้มูกน้อยเนาะพอได้หาซื้อคือซื่อยากินอีกเอ้าอีนังลุ้มเอื้องุ้มเอื้องุ้เนาะโอ้ยเด๋วขอบอกขอบใจหลายๆเนาะเฮ้ยเนาะเอาสำหรับผักกระจาดหกแผ่นในมือนี้เนาะที่เราเอาเอามาให้นี่พี่น้องเลย Ờ, เป็น<ด><ม>ปัจจัยจากเมนันสิดีเด้อ<ม>เป็นอยู่ทางฝั่งไทยเพื่อนว่าเห็นโอ้ยมันโบหุ่มโบหอวาสันก็เลยอยากซอยอีกแห่งหนึง่งเนาะถึงมันซีบลายกับซอยกันวาสันพี่น้องไงเล็กน,น้อยเนาะหนาวแซำพี่น้องอเลยเนาะกินข้าวกับยังมอนี่เส้นหมาเอา กินหมาเชิหมาื่อหมา้มาขางโอ้ช่งว่าถ้ากินสิ้นมา <laughs> เออกินหมาสมเจ้ากันเนาะโอ้ช่งว่าถ้าพี่น้องเลยหมาป่าปะเป็นคนตรงๆเลยพี่น้องกินก็กินเนาะการผู้้กินก็ต้องขอโทษขอไผ่เนาะผู้กินก็ร้ายพี่น้<า> <laughs> องไงเนาะโดยเฉพาะพี่น้องทางเวียนะด,ยดน,นามเขา เนาะเพิ่นกไอ้น้องเวียดนามนี่ก็กินถือว่ากินเป็นหลักเลยเนาะอือ้าพี่น้องเอ้ยอ่ะด้วยความอาตกกรด้านสินอนอยู่อืมว่าสิตกตรงนี้โดยตกให้มันตกตรงตัวข้างนอกนี่บ่ข้างนอกี่ด้ได้ก็บักลงสูงเออเอาพี่น้องเ้ยลอลองเบิ่งเนาะจังได๋ซะมันอ่ากลังค้างคามาเลยคอย จับคอยง่ายไปในแร่ศาสตร์พี่น้องเลยเนาะเอ๋อสั้นๆมือนี่เนาะว่าจันกะฝากขอบุญขอบคุณทางเนนั่นซีดีภายในเด้เอ่ยเออเพิ่นนั่งเบิ่งอยู่เด้ตอนนี้เนาะนั่งยิ้มเปิดเผยอยู่เนาะแอ่อยู่ดีนี่แงงแล้วทินงเขอบอกขอบใจหลายๆเนาะที่มอบผ่าอัดล้มอัดแรงให้ก็ได้พี่น้องเลยเออถึงว่ามันชียังบ่ห่มบ่ห่อกะ กดอยู่สักก่อนน้อยเนาะเอ้เด้อเอาคอยเป็นคอยไปนี่แหละสักยังโดนเติบอยู่หรอกเพื่อสีหอดยยมผลเนาะคือสีเพื่อหอดยยมผลก็คือสีแล้วอยู่มั้งพี่น้องเลยเนาะสับฟื่งไปซี่กับบัวไวยได้หนิพี่น้องเออเอาเอาพี่น้องเลยหาใส่เนี่ยก็เสือกขนยาวแกเนาะดูกแต่ละคนพี่น้องเลยเก็บไว้มี่ยังขายมือหนิโมลี่นี่ป่าวขายมนแดง เบิ่ดแล้วบ่ยังยัไม่ออกเลยใส่ใช่เบิ่งยุหันไข่มดแดงแทนพี่น้องไงอันนี้บ่ยังบ่ได้ออกไปขายบ่โอ้ผโหบ่ไข่ไงเท่เอ้ยนี่บ่เบิ่งยุหันบ่หมิดอุ้ยช่วยโยพี่น้องเลยพ้อไข่มดแดงแล้วไข่บาทนี่เจ้าชไปขายเท่ไหมไอันนี้เด็กได้เซ็นหาได้เซนหา อทโพี่น้งเอามาซื้อ,อ,อเอาจะรู้โอ้ก็โตนี่เส้นห่างเนาะเส้นหากับประมาณ300บาทพี่น้องเลยพอได้ซื้อในอยู่ในกินให้ลูกนเนาะเอ้าอมีถุงยางบ่สั่นเดียวถอกใส่บ่จันเน่บ่จันชิซื้อซอยมาเนาะสนับสน,นุนพี่น้งงองเลยเออซอยๆเราเออกลังว่าสิขึ้นไปขายพ่นบอ่อนังหิมทางพ่นบอ่อ

จ้างเขาไปเลยให้มาแกอ่ผู้พี่น้องกันเออขอชื่อไม้ของเขาแล้วลนะผ้พิ no โอ้โหผู้พิ no เงยผู้ดีเกือบทุงยางหูนึงเนาะโอ้เอาเอ้าเอาสักผู้พิ no เงยอันนี้เราเอาซื้อซอยเด้อโุงแรมเด้ออ่เอาเก็บเงินไว้ปาผู้เมย์มันครบระวังครบประคำเด้อเนาะโอ้ผู้พีิ no เงย มีแต่ไข่ตึงๆเนอะเสรษแล้วอันนี้ขายให้เฮาบดไว้นี้แล้วสุนเจ้าจะกินยังสะนี่หากินไม่บ่โอ้ยล่ะสุนเจ้าว่าไปคือพายไปเนยแต่แม่นี่บ่เฮ้ยเอาเอาเสพน้องเลยเนาะเอเอเป็นมื้อนามื้อไหนเดี๋ยวชีเวพอะดินน้ำไม้เด้อเสด้อเนาะขาด อเนี้ได้เขาคอยเป็นคอยไปเมื่อกี้ก็ได้อันผ้ากระจาดหกแผ่นเนาะอะ่เอาอันได้อันนั้นมันก่อนก็นได้เนะาะจังเอาขึ้นเด้อไอเด้อ<ด>ย,ยัน่าขึ้นไปตอกลายเทื่อ,อยันมากี่ขั้นมากอีกอ่อเส้นอั้นตอกให้หม,หม,หมันหุ่มมันห่อเลยจังเอาขึ้นไปโรดบาดนี้เนาะแต่ว่าเห็ดนะประตูสองอันเด้อห้นนอกพนในเอ่หเห็ดออกมาสองปอง,ปองเถื่อ่นมีห้หออไปห้อมันในพี่น้องเลย S, u, mm. งามอย no. ah, no. no. ู่งามอยู่เนาะเอาเมื่อป้าก่อนเด้อบ้านี้เด้อสบายดีเด้อหล่าเด้อเนาะสบายดีเนาะสบายดีเอ้ยเต็ปสบายดีทั้งง่ายเด้อเนาะสู่ๆพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนี้ได้เนาะคอยเป็นคอยไปเอาเอาพี่น้องเอ้ยกะมาต่อเติมให้อ้ายพันอีกมือนี่ถือว่าบซอยบัวลายกระหน่อยละพี่น้องเอ้ยเนาะบางว่าสิได้อัดลมอัดแรงให้เล่าเนี่ยว่าสันพี่น้องเอ้ย เห็นมงรับมงนอนเนี่ยครับพี่น้อง,งอดสองสารบ่ได้ทางบอจันกไ็ไดเอ้ยวิ่งมาให้เนาะเป็นปัจจัยจากเมนันซิดเดอ้อเนาะบอจันก็ซื้อบริบัตรหนึ่งพันบาทผู้ดีพี่น้องเลยเนาะมามอบให้ทางเอทเับอีกมื่อนี่ตาโตเห็นแล้วครับพี่น้องไอ้พี่รุล่งมองสุลุภูโป่งพี่น้องไอ้ยำรับยำนอนเนาะ เหตุยังได้สายพี่น้องไงเรากับมันมัน,มนขมังกังคาเนาะพากันอุปยุกขึ้นพอได้ดีผลมาสัน่นโอ้ตายตายเอาพี่น้องไงเนาะกัขอบุญขอบคุณพี่น้องไงถึงว่า FC เอฟซีเนาะบอลได้ซอยน้ำใจกับซอยกดไลก์กดแชร์กับซำซอยครอบครัวนี่คือกันพี่น้องไงเนาะบาจันกับสีพยายามบีบินสวยเราเนาะเท่าที่สวยได้พี่น้องไงบาจันก็นได้เนาะ เออตอนนี้ก็กำลังซอยตัวเองอยู่เนาะเฮือนซานของวันจนก็กำลังสีอ่อเติมขึ้นกันเอาก็ซอยทำสิซอยได้เนาะพี่น้องเนาะ,ะก็วิว่งมาหนึ่งพันบาทเมื่อนี้ขอบุญขอบคุณเด้อแม่นันสิดิเนาะแล้วก็กราบขอโทษขอภยัยหลายที่แบ่งปัจจัยจากส่วนขึ้นเหนือมาทางนี้เนาะอาก็อ่าขอให้บุญกุศลน,นี้ครั้งนี้เนาะ ส่งถึงเมอยู่ทางฝั่งไทยได้บึงได้สมอยู่ในตอนนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขเนาะความเจริญสุขกายสบายใจารถนาสิ่งใดคิดสิ่งใดก็ขอให้สมงความมุ่งมั่นารถนารับได้เงินหมื่นเด้อเมเด้อตื่นได้เงินแสนเนาะสําสหรับคลิปนี้เมื่อน,นี้เนาะบาจันท์กอตัวลำดาก่อนพ่อใหม่อีกคลิปหนะคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดีเป็นส,สุขสุขคนพี่น้องเอ้ยเนาะเตอออออ็อยู่แบบนนวๆ gần những bò hò phi này à coi bên coi tay